ขวาโอ้โดนจังหวะสวนหล่นเลยครับโล่ทอง โอ้อย่างนี้ต้องนับครับ เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในรองคู่เอกครับของศึก มวยไทยพลังใหม่ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับเป็นฝ่ายแดงครับโล่ทองครับปะทะกับ สิงห์อุบลครับเปิดมายก3เลยครับเลทตอนนี้อยู่ที่ฝ่ายแดงครับโล่ทองต่ออยู่ประมาณ 3-2 นะ แตกแล้วด้วยครับโล่ทองครับ ไปพลาดโดนศอกครับในช่วงยกที่2ครับ โอ้โดนสองแข้งครับโล่ทอง แม่รูปร่างช่วงชกนี่ สิงห์ อุบลนี่ได้เปรียบกว่าเยอะเลยครับสูงใหญ่ โอ้ดูครับอาศัยความใหญ่ครับ โอ้มันใหญ่จริงๆครับ พยายามจามศอกไปครับโล่ทอง สายคืนไปครับศอกแทงซ้าย โอ้ย แทงกำหมัดครับ แม่ดูมีอาการเหมือนกันนะโล่ทอง โอ้ยเจ้าสิงห์อุบลนี่มันใหญ่เหลือเกินนะครับดูครับ สายหลุดครับ ถีบไปครับ ติดเชือกเลยครับ แทงซ้าย โอ้ยขวาไปจับในไอ้ โอ้สู้ในนี่ไม่รู้จะแม่ไปพลาดท่าเข้าทางของเจ้าสิงห์อุบลหรือเปล่าครับโล่ทอง โอ้ดูดิ แทงขวา ไปโอ้ดูดิกดขวางแทงตี เจ้าสิงห์อุบลแม่งใหญ่เหลือเกินครับโล่ทองยังไง โอ้จังหวะนี้แทงซ้าย โอ้ดูครับ โอ้ยนายเสร็จเลยครับ โอ้ยรอดไม่รอดครับโล่ทองโดนคามุมแม่ยังสวนศอกได้อยู่ครับ แทงไว โอ้แทงไว โอ้แม่ลื่นหรือเปล่า ลื่นนะ นี่ครับเดินเข้าใส่ต่อโล่ทองพากออกไปโอ้ตีลังกาเลยครับจับกบ ตาย โอ้โยนแข้งขวาครับ ต่อยหมัดไป จิ้มหมัดสวนไป แทงโอ้สิงห์อุบลสิงห์อุบลแทงสิงห์อุบล โอ้ แม่ ใหญ่ขย่มไล่บี้เลยครับ ใส่ความใหญ่ครับ โอ้ทำท่าเหมือนจะ รอแร่ครับ ครับยกสี่ปล่อยตัวครับ โอ้ตอนนี้ โล่ทองนี่เป็นรอง 4-1 5-1 แล้วครับ โอ้ยวางทางซ้ายไป ไปเสียไป โอ้ยแทงขวา โอ้ยศอกขวาด้วยครับ สิงห์อุบล ออกไม่ออกครับว่าไงซ้ายหลุดไป ซ้ายหลุดไป ขวาโอ้โดนจังหวะสวนหล่นเลยครับโล่ทอง โอ้อย่างนี้ต้องนับครับ โอ้เรียบร้อยเลยครับกรรมการโบกมือครับ โอ้กดหล่นเลยครับสิงห์อุบลครับ โอ้สรุปเลยครับเป็นสิงห์อุบลครับกดโล่ทองหล่นไปในยกที่4ครับ โอ้สุดจัดเลยครับแม่แล้วความใหญ่นะหนักด้วยครับ ต้านไม่อยู่ครับโล่ทองครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ